เมื่อแชมป์ชุกบ็อกซิ่งขอลองดีกับนักมวยวันลุมพินีงานนี้จะเป็นพันพลือพี่น้องเฮ้อจังหวะนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับนี่เปิดตัวมาครับนั่นคือท่านของน้องไข่มุกขาวเพชรสี่หมื่นหรือไข่มุกขาววันของโอมนะครับ ทั้งคู่นะฮะเจอกันนะครับผมในรายการชูบ็อกซิ่ง Ground Zero Tokyo สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โตเกียวโดมซิตี้ฮอลล์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างนักชกชาวญี่ปุ่นนะครับนั่นคือคนนี้คือยามาดะฮิทาโร่ครับซึ่งเป็นแชมป์ชูบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ เจอกับนักของนี้ครับไข่มุกขาวเพชรสี่หมื่นนะครับหรือว่าไข่มุกขาวทอรังมาศหรือไข่มุกขาววอจักรวุฒิหรือไข่มุกขาวชอ ชัชชนหรือไข่มุกขาวกอรุ่งทนเกียรติหรือไข่มุกขาวมวยเบ็ดยี่สิบโอ้ยักษ์งายภายหลังไปนั่งเครงเลยครับระวังอย่าเล่าเล่าน้องบ่าวเฮ้อนะอย่าเล่าเล่าอย่าประมาทครับไข่มุกขาวครับ ไข่มุกขาวเคย เรียนมาจากโรงเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับก็เป็นเด็กนครศรีธรรมราชครับเด็กทุ่งส่งครับมาเป็นชาวนครศรีธรรมราชนะครับเคยชกรายการวันลุมพินีแล้วได้โบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทด้วยนะครับโดยการเอาชนะน็อกสิทธิชัยสเดชพันธ์ครับ แล้วก็สองฟอร์มหลังจากนั้นครับก็ยังชนะอยู่นะครับชนะเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินชนะเพชรพฤหัสสิทธินายกทวิตพงศ์นะครับไฟล่าสุดก็สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่เห็นน้องไข่มุกขาวมาชกต่อเลยนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับอ่ะมาแล้วดีกว่าจังหวะนี้พี่น้องเฮ้อนะ น้องไข่มุกขาวนี่ ยังไปได้เหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกที่ตุรกีด้วยนะครับไม่ธรรมดาครับหมัดขวาซ้ายครับ อ่าแล้วครับมาเจอทางของแชมป์ชูบ็อกซิ่งครับอย่างโคทาโร่ยามาดาว่าจะเป็นพันปื้อพี่น้องเฮ้อนะครับ ชุดบ็อกซิ่งคืออะไรชุดบ็อกซิ่งก็คือกติกาที่รวมการต่อสู้ประเภทยืนทั้งหมดครับนั่นก็คือรวมมวยไทยเข้าไปด้วยนะครับพิเศษตรงที่ว่าสามารถเอาเอาจุกจุกโอ้โดนเตะที่ท้องครับโดนเตะจิกที่ท้องจุกเอาเจอเข่าใส่หัวครับโอ้โหลงไปนั่งเครงบนพื้นเลยครับน้องไข่มุกขาวครับ จุกก่อนนะครับจุกก้อนแคนก้อนครับเราเจอเข้าเข้าไปเทหัวครับลงไปนั่งเคร่งบนพื้นกรรมการนับเลยครับโอ้เจอไปหนึ่งนับเลยครับ ชุดบ็อกซิ่งก็คือการรวมประเภทการต่อสู้ประเภทยืนทั้งหมดครับพิเศษตรงที่สามารถล็อกรัดในท่ายืนได้และจับทุ่มได้มีคะแนนครับเอามาเลยดีว่ามัดขวาอย่ามาซอกขวาครับจังหวะนี้ซ้ายครับอย่ามาดาครับพันเบือแข้งซ้ายโอเตะเข้าไปเตะทองราวเดียวชัดไปเตะทองครับโลชัดครับชัดไปเตะทองครับเตะจิกไปเตะทองให้จุกกับโอไข่มุกขาวจุกนะครับเจอเตะจิกเข้าไปเจอรวมหมัดเข้าใส่ครับโอจังหวะนี้ผลักออกมาก่อนครับไข่มุกขาวครับ บอกแล้วว่าล้มแล้วล้มล้มลาวลาวไม่ได้ครับโอ้ระวังครับล้มล้มลาวลาวล้มยาวทั้งยืนครับ มาครับจังหวะนี้ครับรวมหมัดเข้าใส่ครับทางของยามาดะโยนเขาครับยามาดะครับจังหวะนี้กดไว้ก่อนครับ แม่ทรงยังไม่หายแค้นครับยังไม่หายแค้นทางของน้องไข่มุกขาวเขาอัดลำตัวไปครับจังหวะนี้ครับแล้วลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นลาวแล้วครับโอ้สองนับเลยครับ ในยกนี้ครับโอ้ยังจุกไม่หายยังแค้นไม่หายครับ โอ้ยังแค้นไม่หายเลยครับโอ้ ลูกมันเป็นลูกลูกนี้เรามีนะฮะลูกเตะแบบนี้เรามีครับในมวยไทยชายาครับลูกเตะฉัดนะครับคือเตะจิกโอ้เจอหมัดเข้าไปครับจังหวะนี้ครับอัดลำตัวเข้าไปครับด้านของไข่มุกขาวหนึ่งสองมาครับจังหวะนี้ครับรัวเข้าใส่ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับ โอ้ แม่ครับช่วงท้ายปลายยกที่หนึ่งครับ หมัดขวาซ้ายขวาครับโอ้จะหมดยกแล้วครับไข่มุกขาวจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าครับแล้วแมตเวลาพอดีอายาหมดยกเสียแล้วครับ โอ้ ฉายไปครับฉายไป อืม แม่เสียท่าเลยครับ โทษไปก่อนสองนับเลยครับพี่น้องเฮ้อนะ โดนไปก่อนสองนับเลยครับ ดูครับจังหวะนี้ นี่อัดท้องนี่มีอาการแล้วนะครับ แล้วก็เสริมตรงที่โดนท่าลูกเตะฉัดเข้าไปที่ท้องด้วยนะครับ แข้งขวาครับดอกนี้ นี่ครับลูกนี้ครับเตะปลายเท้าจิกแล้วมีอาการเลยครับ แล้วพอมันจุกจุกเวลาเคลื่อนตัวมันจะยิ่งจุกครับแล้วลงมาเจอเข่าเข้าหน้าครับ ลงไปนั่งเขรงอยู่บนพื้นเลยครับผมจังหวะนั้น นี่ครับอืม อันนี้นับที่สองครับ โอ้เสียดายแทนครับ แม่ เวเวทีนี้มี ring girl นะเห็นไหมฮะที่ปลายๆนะครับเวทีนี้มี ring girl นะครับแต่ว่า แหมตากล้องตัดไม่ให้แลครับ เดี๋ยวค่อยไปแลตอนมอบรางวัลนะฮะ ตอนถือป้ายไม่ให้แลแม่ตากล้องนี้หักคะแนนตากล้องแล้วนะหักคะแนนตากล้องนะแบบนี้ครับ มาแล้วก็ต่ออยู่ที่สองครับหนึ่งสองครับผ่านถึงก็รวมหมัดโคไซครับทางด้านของไข่มุกขาว อืม ไข่มุกขาวนี้ตอนไปชกวันลุมพินีใช้เป็นไข่มุกขาววันของโอมนะครับ WKO ครับโยนตีเขาโยนเข้าโยนเข้าตีเข้าเออตีผ่านนั่นแหละ ต้องเอาคืนให้ครับตีเขานะครับ ต้องดูว่าจะเอาคืนทันหรือเปล่านะครับ กติกาสามยกครับกติกาสามยกนะครับ ชุด boxing นี่แต่ถ้าสามยกนี้เสมอแล้วจะต่อเวลาไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้ชนะนะครับ แต่ดูว่าคะแนนไม่รู้จะเป็นยังไงครับจังหวะนี้ มาครับรวมมัดเข้าไส้ครับ จังหวะนี้เข้าซ้ายครับอืมเจอมัดขวา ขี่ไปก่อนตีเขาว่าขี่ไปตีเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายจังหวะนี้ อืม ถ้าถามว่าทำไมคีบคอแทงเข่าได้อันนี้ไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งนะครับอันนี้คือ shoot boxing นะครับ อย่างที่บอกครับว่า shoot boxing รวมรวมกติกาประเภทยืนสู้ทั้งหมดเอาไว้ครับซึ่งรวมมวยไทยเข้าไปด้วยครับพิเศษตรงที่จับทุ่มได้ล็อกรัดในท่ายืนได้ครับ มาครับจังหวะนี้ อืมเจอหมัดขวาเข้าไปครับโอ้ลงไปนั่งเครงครับ แม่แต่แม่กรรมการมองเป็นจังหวะลื่นล้มครับเข่าซ้ายครับไข่มุกขาวเจอหมัดของยามาดะยับซ้ายยับซ้ายยามาดะจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับยามาดะโคทาโร่แข้งซ้ายโมเขไข่มุกขาวแข้งซ้ายมาหมัดขวาคืนครับ เก็บเดินเข้าหาอัดลำตัวเข้าไปครับล็อกเอาไว้ก่อนตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายครับทางด้านของไข่มุกขาวตีเข่าขวาครับไข่มุกขาวจังหวะนี้ ยังมายังมาน้องบ้ายังมากันไม่เร็วถีบซ้ายครับ เดินมาครับหนึ่งสองเจอหมัดเอาเข้าไปลงไปนั่งเครงครับอ้าวได้นับคืนครับโอ้หมัดขวาตรงของไข่มุกขาวครับได้นับคืนเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้เอาแล้วครับเอาแล้วได้ลุ้นแล้วครับพี่น้องเหอ พอได้ร้อยครับจังหวะนี้ครับมาครับ แขบเดินมาครับ แข้งซ้ายครับทางด้านของไข่มุกขาวระวังราดระวังราดหมัดขวาไม่ถึงครับ แขบเดินเข้าหา ว่าพลือ ลุยกันต่อครับ แต่ตอนนี้ท่านนับคะแนนนี่ฝั่งนู้นยังได้เปรียบเพราะฝั่งนู้นได้สองนับนะครับหมัดซ้ายครับทางของ โคทาโร่ยามาดะหนึ่งสองไข่มุกขาว หมัดซ้ายครับยามาดะจังหวะนี้ แม่หนึ่งสองครับไข่มุกขาวไข่มุกขาวเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าหาครับ ขออีกสักหนึ่งนับแล้วกันนะครับ ว่าจะทันไหมครับแข้งขวาไม่โดนครับผมจังหวะนี้ แขบเดินเข้ามาครับหมัดซ้าย เข้ามาครับแข้งซ้ายหัวไปครับ แขบเข้าหาครับ ว่าพลือครับว่าพลือครับโคทาโร่ยามาดะแข้งซ้ายครับโคทาโร่ยามาดะซ้ายมาเจอหมัดขวาคืนครับ พ่างเข้าไปเอาเลยหนองบ้าเอาเลย เอาให้มันได้คืนเดินเข้าหาครับ อืมเจอหมัดดักหมัดขวาทางของโคทาโร่ หมุนออกมา เดินบทเดินบี้เดินขยี้ครับแข้งซ้ายครับ ทางของไข่มุกขาวครับเออเจอถีบจิกลูกจิกอีกแล้วครับ แม่ครับหมัดลำตัวครับทางของยามาดะนะครับ อืมโอ้ไข่มุกขาวไม่เข้าเลยครับเจอลูกถีบจิกเข้าไปครับ เมื่อสักครู่นะครับ ว่าพลือครับแข้งซ้ายครับหมัดขวาลำตัวอ้าวเม็ดเวลาพอดีครับหมดยกพอดีครับ โอ้อย่างน้อยก็ได้คืนมาหนึ่งนับนะครับ ในยกนั้น นี่ ออโต้นอนนาคสิทธิ์มาเป็นพี่เลี้ยงนะฮะ ดูครับจังหวะนี้ อันนี้มันฮุกซ้ายครับทางของโคทาโร่ยามาดะโคทาโร่ เรามาดูช็อตนี้ครับ นี่ครับขวาตรงดอกนี้แล้วครับสุดเลยครับ สุดเลยครับขาพับเลยนะครับ โอ้โห มัดขวาตรงพ่างเข้าไปเดี๋ยวข้าพับเลยพี่น้องเฮ้ยลันล่นพลอกเลยครับโทษช็อกแล้วล่นพลอกเลยไหม โดนหมัดขวาชกหล่นพลอกเลยนะครับ แหม อ่ะ ตรงนี้ผมข้ามนะฮะเพราะว่า เขาไม่ให้ดู ring girl <laughs> ไม่ให้ดูแล้วเราจะเล่นมันดูข้ามเลยปะนั้นข้ามแล้วครับ ต่อกันยกที่สามครับ ยกที่สามยกที่สามหนึ่งบาวเวอร์มา ยกที่สามลุยกันต่อครับหนึ่งสองมาไม่โดน ซ้ายไม่ถึงครับทางของไข่มุกขาว หนึ่งสองครับไข่มุกขาวจากวันนี้เข่าขวาไข่มุกขาวเข่าซ้าย จะหมุนลงมาไม่ได้ครับเอาโหนไว้ครับโหนไว้โหนไว้ แม่ อย่าเพิ่งดึงเวลานะครับของไข่มุกขาวอย่าเพิ่งดึงเวลานะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราตามอยู่นับหนึ่งนะตีเข่าขวาครับไข่มุกขาว ตีเข่าขวาตีเข้าไปเออผ่านนั้นแหละ แหมยามาดะยับซ้ายครับไข่มุกขาวไม่โดนแข้งซ้ายยามาดะ ไข่มุกขาวเดินเข้าหาครับอืมตีเข่าขวาครับขีบไว้ก่อนครับจับหมุนมาจับหมุนจะทุ่มนะฮะ แต่ทุ่มไม่ได้นะครับอย่างที่บอกครับว่าชุดบ็อกซิ่งนี้ทุ่มได้ครับแข้งซ้ายไม่ถึงโอ้เจอซ้ายสะบัดเข้าหน้าครับ หมัดขวาตรงครับทางด้านของ ไข่มุกขาว เขียวเดินเข้ามาครับผมจังหวะนี้ แข้งซ้ายลำตัวครับเจอเตะกวาดครับโอ้ยังหงายภายหลังเลยครับ โอ้โหเจอเตะกวาดครับ นี่ครับเข่าขวาครับเข่าขวาตีไปจับหมุนแหมจับทุ่มแต่ทุ่มไม่ลงนะครับ กรรมการมองแยกก้อนออกมาแยกก้อนทุ่มไม่ลงก็แยกออกมาได้เออ ทุ่มไม่ลงก็แยกออกมานะครับ จอกแข้งขวาแต่ยังไว้ก่อนครับ แข้งขวาไปครับทางของ ยามาดะ เข็บเดินมาผมจากวันนี้ แหมซอยเท้านะครับแข้งซ้ายเจอหมัดขวาลำตัวครับโอ้ จะสอกแต่ไม่โดนครับ เย็บซ้ายครับทางของยามาดะ ไข่มุกขาวแหม่ จะทำก็ทำไม่สุดนะครับไข่มุกขาวครับตีเข่าขวาครับจังหวะนี้ อืมจริงๆต้องบทต้องบี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเขามั่นใจครับเขาได้สองนับนะในยกแรกเราเพิ่งได้แค่นับเดียวนะครับ แข้งซ้ายไปครับไข่มุกขาวครับ อืมเจอหมัดหนึ่งสอง ไข่มุกขาวจะเข้าแต่จังหวะยังไม่ได้ครับ เย็บซ้ายครับเจอแข้งซ้ายมา แข้งหนึ่งมาหวดแข้งซ้ายสูงเจอแข้งขวาโต้ หมุนหลบจังหวะนี้ครับแหมขึ้นไปโหนครับขึ้นไปโหนเป็นสไปเดอร์แมนครับ อืมแต่นี่อย่าลืมว่านี่กติกามวยกติกามวยชุดบ็อกซิ่งนะครับไม่ใช่กติกามวยไทยครับ กลัวว่าทรงเหลี่ยมมันจะไม่มีคะแนนครับแข้งซ้ายจังหวะนี้ แขบเดินมาครับ มันมาเจอแข้งซ้ายคืน หลอกไปก่อนคำบันขวาซ้ายครับ ยามาดะทางด้านของไข่มุกขาวก็ตีปอตีแปะไปเรื่อยครับ กรรมการมาแยงมามาแยงมา แยงมาว่ากันไหม แยงมาว่ากันไหมครับ เย็บซ้ายครับทางด้านของยามาดะจังหวะนี้ แข้งซ้ายนี้ไปถึงเจอซ้ายคืนจากทางด้านของไข่มุกขาว ขยับเดินเข้าหาครับขยับเดินเข้าหายามาแค่แค่เลื่อนออกมาหนึ่งซ่องกัน แล้วอืมกลายเป็นฝ่ายไม่เดินครับไข่มุกขาวครับ นี่ครับแข้งซ้ายเอาแต่โดนเตะขาล่างนะครับลดสุดลงไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ครับจับเราไปก่อนตีเข่าขวาครับไข่มุกขาว อืม แหมถ้าอย่างนี้เราจะเสียเปรียบนะครับ แหมมีเหลือบดูเวลาด้วยนะครับ แข้งซ้ายมาครับทางของยามาดะเจอแข้งซ้ายหมัดซ้ายจากไข่มุกขาวเย็บซ้ายไข่มุกขาวผมจังหวะนี้ แล้วหมดเวลาพอดีก็เม็ดแล้วครับไอ้ย่า หมดเวลาแล้วนะครับ อันนี้ แทบไม่ต้องรอชูคะแนนครับผมก็พอเดาได้นะเพราะว่า แหมเราคือเขาอ่ะได้สองนับถ้าพูดถึงคะแนนเขาได้ได้สองนับ เราเพิ่งได้แค่นับเดียวนะครับ แล้วก็ยกที่สามก็มันก็ไม่เราก็ไม่ได้ทำชัดเจนขนาดนั้นครับ อืม โอกาสมันไปทางเขาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราได้นับคืน อืม พอได้ลุ้นนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้นับคืนอีกหนึ่งนับนะฮะ พอเขาได้ไปสองครับ อ่ะ สงสัยต้อง ต้อง ต้องข้าม อ่ะ ไม่ต้องข้ามครับ โอเค มาดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ เป็นทางด้านของญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ อืม เป็นฝ่ายชนะนะครับ ไม่ต้องทำหน้าตกใจครับน้องครับ น้องเพิ่งได้นับเดียวเองครับ โอ้โห ก็ยินดีกับทางของโคทาโร่ยามาดะด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจครับ ให้กับทางด้านของไข่มุกขาวนะครับ นี่นี่เขาเขาสนิทกันนะฮะ สนุกรู้จักกันนะครับ อ้าว นี่ ring girl มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ แหม ช่องผมมันเซ็นเซอร์พอดี นี่ครับ อ่ะ พอได้รู้สึกสดชื่นแจ่มใสและมีพลังครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ อือหือ นี่ก็ช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับ เอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับ ในช่องทาง YouTube กด Subscribe ครับ แหม แล้วมายืนบังกันหมดนะฮะ เสียลมครับ ในช่องทางของ Facebook กดติดตามครับ Follow ติดตามครับ ในช่องทาง TikTok กดหัวใจกดบวกนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาครับ อย่าลืมแชร์กันเข้ามานะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 อาริกาโตอาริกาโตสมัสสะอาริกาโตสมัสสะโอเค อ่ะน้องไป